สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงโสภิตสุดาสุวรรณรุ่งเรือง ทันตแพทย์สำหรับเด็กโรงพยาบาลนนทเวชค่ะ ความสำคัญของการรักษารากฟันน้ำนม คุณหมอมีคำตอบค่ะ สาเหตุที่ทำให้เด็กต้องมารับการรักษารากฟันน้ำนม นั่นก็คือเด็กไม่ได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากอย่างสม่ำเสมอทุก หก เดือน คือเมื่อเห็นฟันผุแล้วไม่ได้รับการรักษา ทำให้ฟันผุนั้นลุกลามไปถึงรากฟัน เด็กก็จะมีอาการปวดฟัน เด็กก็จะต้องมาพบทันตแพทย์เพื่อรักษารากฟันน้ำนม ทำให้ฟันน้ำนมซี่นั้นสามารถจะคงระยะอยู่ได้จนมีการเปลี่ยนผ่านไปเป็นฟันแท้ค่ะ ทำไมการรักษารากฟันน้ำนมจึงจำเป็นมากกว่าการถอนฟันทิ้ง หนึ่ง การรักษารากฟันน้ำนมเป็นการประคับประคองทำให้ฟันซี่นั้นอยู่ในปากได้ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนฟันแท้ เพราะว่าในแต่ละซี่ฟันมีการเปลี่ยนผ่านในแต่ละอายุต่างกัน เช่นฟันหน้าล่างอาจจะเปลี่ยนที่ หก ขวบ ฟันหน้าบนที่ แปด ขวบ ฟันกรามล่าง สิบ ขวบ ฟันกรามบนอาจจะโดยเฉลี่ยประมาณ สิบสอง ขวบ ถ้าเด็ก สาม ขวบมีอาการปวดฟัน แล้วถ้าเราไม่รักษารากฟัน เราจะถอนฟันที่นั้นออก ก็จะเกิดเป็นช่องว่าง ทำให้เด็กไม่สามารถจะเคี้ยวอาหารได้ และจะทำให้ฟันแท้ที่กำลังจะขึ้นในอนาคต อาจจะมีลักษณะเกซ้อนได้ นั่นก็คือรักษารากฟันน้ำนมเพื่อที่จะรอให้ฟันแท้ขึ้นได้อย่างถูกต้องและสมบูรณ์แบบค่ะ การรักษารากฟันน้ำนมมีกี่แบบ ก็การรักษารากฟันน้ำนมอาจจะมีหลายแบบ ก็อยู่ที่ลักษณะการปวด ถ้าปวดระยะแรกเราอาจจะใช้ การเรียกว่าการตัดประสาทฟันบางส่วนเพื่อลดอาการปวดแล้วก็ใส่ยาเข้าไปแก้ปวด หรือว่าถ้ามีอาการปวดมากก็อาจจะเป็นการรักษารากฟันลงไปในแนวที่มันลึกกว่านั้น ก็แนะนำว่าให้ปรึกษาทันตแพทย์เพื่อที่ทันตแพทย์จะได้รักษารากฟันให้ถูกต้องค่ะ คุณหมอมีวิธีรักษารากฟันน้ำนมอย่างไร ก็คุณหมออาจจะต้องใช้ยาระงับปวด เช่นอาจจะต้องป้ายยาชาก่อน แล้วก็อาจจะหยดยาชาหรือฉีดยาชาเล็กน้อยเพื่อทำให้ฟันซี่นั้นไม่ปวด แล้วก็คุณหมอก็จะใช้เครื่องมือในการทำความสะอาดฟันน้ำนมซี่นั้นจนสะอาดแล้วก็ใส่ยาเข้าไป อันนั้นก็คือขั้นตอนการรักษาน้ำรากฟันค่ะ การรักษารากฟันน้ำนมส่งผลดีอย่างไรในอนาคตต่อฟันเด็ก นั่นก็คือการรักษารากฟันน้ำนมเนี่ยจะทำให้ฟันซี่นั้นสามารถอยู่ได้จนถึงอายุที่ควรจะเป็น เช่นฟันกรามล่างจะอยู่จนถึง แปด ขวบ ถ้าน้องเกิดปวดฟันต้องรักษารากฟัน สาม ขวบ ฟันซี่นั้นก็จะสามารถใช้เคี้ยวอาหารได้จนถึงอายุ แปด ขวบหรือ สิบ ขวบ แต่ถ้าเราถอนฟันซี่นั้นออกโดยที่ไม่ได้รับการรักษารากฟันน้ำนม เด็กก็อาจจะไม่มีฟันเคี้ยวข้าว หรือว่าฟันแท้อาจจะขึ้นมาแบบลักษณะที่ว่าเกหรือว่าฟันซ้อนกันได้ค่ะ แนวทางการดูแลรักษาหลังจากรักษารากฟันเด็ก ก็โดยทั่วไปการรักษารากฟันก็จะมีแค่สำคัญก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงแรกเมื่อทำฟันไปเนี่ยเด็กได้รับการอาจจะเรียกว่าใส่ยาชา เด็กก็จะมีอาการชาที่ปากก็จะต้องระมัดระวังไม่ให้เด็กไปเคี้ยวปากหรือไปเคี้ยวอาหารก่อน หนึ่ง ชั่วโมงแรก แล้วก็เมื่อกลับบ้านไปก็อาจจะต้องทานยาแก้ปวดลดไข้ กลางคืนก่อนนอนและตอนเช้า หลังจากนั้นก็ทุกอย่างก็แปรงฟันได้เป็นปกติ อาการปวดก็บางคนก็จะหายทันทีเมื่อรักษาเสร็จ บางคนอาจจะมีอาการปวดเพียงแค่เล็กน้อยหลังจากที่รักษาไป หนึ่งหรือสอง วันค่ะ